เพื่อที่ให้มันติดดีเลยที่เอ มึงไม่มาตามที่กูบอกอ่ะ
มึงกลับ จบ แต่มึงเลือกที่จะการเอยื้อเวลามันเสียเวลาเว้ย
ไม่มึงฟังนะ
ไก่บอสอะ
สิ่งสิ่งที่กูกำลังจะทำก็คือว่าให้มันเหลือเวลาหนึ่งนาทีสามกูปล่อยกูปล่อย
ดูย้อนหลัง
ถามมาคือแบบแค่
ไม่ฟังกูไม่รู้ ไม่ฟังกูไม่ฟังกู
มันย้อนไม่ได้วะ
ฮัลโหลใครพี่คินขึ้นรถเลย
นี่คือยังไงปืนมันอยู่ตรงนั้นมึงไม่เห็นเหรอสี่ประตู
เอา
ฉลามลุกแล้วนะไปฉลามลุกแล้วนะ
ไปไล่ปืนหน่อยไปไล่
ค่ายตายแล้วสวนตรงไปเราเล่นแบบนี้เว้ยเล่นแบบนี้แหละ ชุบขึ้นมาชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยตับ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 
ซ้ำ
ใจเย็นอย่าอย่าวัดเดี่ยวกับมันอย่าวัดเดี่ยวกับมันไม้ต้องให้เลสเข้าด้วยเลสเข้าเพื่อนหน่อยเลส
ไปเข้ามาเชเล่นไป
มุมร้อยนั่นน่ะหันไปทางนั้นน่ะลุก
สวยเล่นไปเล่นไปชุบหน่อยชุบหน่อย
โอ้โหเยี่ยม
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ผมวิ่งเข้าเลยนะขอกระสุนหน่อย
ชุบหน่อยได้ป่ะชุบหน่อยได้ป่ะชุบไม่ทันละเออชุบทันชุบทัน
ไอตีเหรอไอตีภาคเหรอ
ได้โอ้โห
เออดูไอตีก็ได้
แล้วปล่อยกูเห็นแล้วมันมีตัวมาหลอยเอเฮ้ยหลอยบีกูจะปล่อยให้มันเก็บ
ล้มยับเลยมึงถามไอ้คิงไก่บอสดิ
ถึงถึง
ร้อยเนี่ย
ยืนเก็บยัง
เมื่อกี้
ไม่ตอนตอนตอนนั้นตอนนั้นกูก็ตายอยู่ไงงั้นรอบหน้าคอเลยกูไม่คอ
อ่ะถอดใจแล้ว
ประมาณแปดคน
ไม่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันเล่นบีแล้วน่าจะดันสวนเองแล้วนะ
มึงจะทะเลาะกันทำไมวะไอ้เหี้ยแม่ง
เพราะนั่นแหละสิ่งที่เราควรจะทำก็คือกูจะปล่อยมันเก็บบีปั๊บแล้วเราดันสวนไง
ถ้ามึงไม่ใช้ออโต้
รู้เหรอ
บอสแปลให้พี่ดิ
ตับร้อยแต่ว่าแบบ
แล้วว่าเดทอีสปอร์ต
ไปจนกว่าเวลาจะเหลือ
แต่ตอนเจอ เจ เค ทำไมผมกอไม่ได้วะ
เพื่อแบบว่า
อีกไหม
น่าจะไม่ได้นะ
ชอบพักพัก ถอดใจแล้ว
อ๋อย้อนอีกเหรอ
เอาธงแรกก่อนทิ้งทิ้งมา เวลาจะไม่ทันแล้วเร็ว
เออผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
น้อยจัดบอล สับสับ
ทำไมมันแหลกจังอ่ะ อย่างแหลกอ่ะ
สับแปดสิบ
พี่พี่ผมอยู่เอป่ะพี่
สับอูบูทบูทอย่างแม่นบางบอลบูทอย่างแม่นบูทอย่างแม่นเซิร์ฟตายเพราะบางบอลเอาดิเซิร์ฟที่ผู้ว่าผู้ว่าเป็นผู้เล่นที่แบบพรสวรรค์ยังตายอ่ะไปแล้วไงอ่ะไปจะทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยไม้มึงทำอะไรแล้วกูได้เนี่ยเอ็นป้าสวยสวยต้องงี้ดิบอลเออเออเหี้ย ต้องงานน้อง ไอ้ไปมันก็ตายเป็นคนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยไม่ใช่ซูเปอร์แมนใช่ป่ะชนหมัดเว้ย
แล้วกูรู้วิธีแล้ว
เออเออรู้วิธีละ เฮ้ย ความหวังมาแล้วนะครับ
แบบเหมือนไม่มีเชิงเลย
มาเชสีธัญญา มาเชสีธัญญาได้ความหวังแล้ว เขารู้แผนแล้ว ตาหน้าไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะ บอกให้ให้นำก่อนหนึ่งนะ ตาหน้าไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ มาแล้วนะครับ
ไม่เอา เจ เค สักบาท
มาแล้วนะ ตบมือดิตบมือ พิมพ์ห้าห้าพิมพ์ห้าห้าเชียร์บังบอลพิมพ์ห้าห้ามาเชอ่าจิตปะจิตเวชนะครับ ประเภทที่สองนะครับ ผู้ป่วยทางจิตนะครับพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับผม ต้องให้กำลังใจเขานะครับ
มึงเห็นป้าเขาคุมธงบีมึงจะปล่อยบีเรื่อยๆอย่างนี้หรอ
กระเป๋าอะไรอีก
ตอนนี้บีเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยเว้ยเขาเก็บธงเอเขา
ตาหน้า
มันก็ไปกระทืบเขาธงเอไป
นี่
ตามที่โอยมามาธงเอดิไอ้ตั้มมึงต้องให้ยายตั้มก่อนพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
เขา
ไปไปไป
เพื่อนคุยกันนะครับตะกี้บนบทสนทนาของเพื่อนคุยกันนะ เป็นบทสนทนาของเพื่อนคุยกันนะครับ อย่าอย่าถือสานะครับ อย่าถือสา
เขาไม่ได้
มาไม่ครบเลยเพื่อนอะไรมาไม่ครบเลยคุย
ไปเลย
ตั้มมึงจะลังเลไปทำไมอ่ะตั้ม
เขาคุยกันอยู่ครับเขาคุยกันอยู่เขาคุยกันอยู่นะครับ
ไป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 กินไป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 
ดูขวาปืนดูขวาปืนดูขวา
เก็บตรงมีปล่อยเขาไป
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ปืนดูขวาปืนล้มแล้วปืนดูขวา
หลัง
ลบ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 
ไม่ได้ตาย
สับ
ภาพมันโซโล่อย่างเงี้ย
เออหลบหลบไปไปหลบไป เอากูเหรอบอลบอกเอ้ย
ไอ้เหี้ยไปหันมาโคตรไวอะเนาะ
เล่นต้องเล่นคู่ไว้เลยคนเดียว
เชี่ย
มึงดูมันเล่นมึงดูมันเล่นดิ
เก็บอยู่กันหน่อยเก็บอยู่
เหี้ยไปแม่งตีโคตรบ้าไอ้สัตว์
ใกล้ได้ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
โลล้มอีกกูล้มนะ
สวย
เฮ้ยแล้วเก็บได้แล้วครับห้าต่อสิบเก้าทันยังไงก็ทัน เอาคะแนนไปรวมในในในแมตช์เดี๋ยวสับเสียสับฝั่งเดี๋ยวเอาคะแนนไปรวมสับฝั่ง
ปืนปืนปืนอยู่
ตาหน้าได้ได้ เออ
ปืนอยู่ตรงเอนะปืนปืนอยู่ตรงเอ
สัตว์สุดยอดไอ้ที่นี่นี่แหละผมชอบนะคนไม่ยอมแพ้ครับดับเบิลเฮดไม่เคยยอมแพ้อะไรเลย จริง ๆ ต่อให้สถานการณ์จะเป็นต่อขนาดไหน หรือว่าจะจะ
แต่เกมที่แล้วตะกี้นี้ตอนก่อนหน้านี้มันถอดใจไปแล้วนะไอ้ตี
ได้วิธีคิดได้
ที่มึงด่ามันอะ
แผนใหม่ตลอด เป็นแผนที่แบบพลิกชะตาฟ้าลูกตา
ตามสุดยอดตามสุดยอด
กูไม่ได้ชนกูไม่ได้ชนภาพมันไม่ตรง ก็มันภาพไม่ตรงไงกูขับผ่านแล้วตาย
เอากูไรเหี้ย
เก็บตรงเอละ
ผู้เล่นผู้เล่นดับเบิลเฮดตายคาที่ไปแล้วหนึ่งนะครับไม่ได้ วกนะไม่ได้ตายเพราะบวกนะ ไม่ได้ตายเพราะบวกนะ
ไม่ไม่ไม่มันเล่นได้เล่นได้เล่นได้ได้ผมผมมีวิธีผมมีวิธีเจ๊
แต่ แต่
ก็เหวอได้อะ
เออ แต่ตายเพราะปั๊ม
แบบนี้ไม่ไหวแล้ว แบบนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าต้องต้องเล่นแบบเดิมต้องเล่นแบบเดิมที่เราเคยเล่นมา
หลังสุดปืนหลังสุดซ้ายปืนหลังสุดซ้ายฮัลโหลไล่หน่อยไล่หน่อยปืนหลังสุดซ้าย
กูเก็บกูเก็บกูเก็บโวยเอ้ยกูโดนมา
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
ขอดูเลย
ไกพี่บูมปืนพอปะ
ยิงได้ยิงได้
เออปืนยิงได้
ตัดสนับนะ
ปืนล้ม
ไดมอนด์เฮดอะมันเป็นแก๊งที่ไฟเก่งมากเลยนะ แต่ก่อนอะเอาจริงๆนะ
ไอ้บอล เงียบอีกแล้ว
เข้าไปเล่นในวงเข้าไปเล่นในวง
จริงๆไอ้บอลควรไปช่วยเพื่อนไฟนะ ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย
เกี่ยวออกมาใครจะเก็บ
มันอยู่ในโรงหมดเลยอ่ะมันไม่มีใครมาหล่อยนะ
เออ มันไม่มีใครมาหล่อย มึงควรจะรู้ตั้งแต่ ตั้งแต่นาทีที่เขาไปกันแล้วไอ้เหี้ยแล้วดูเพื่อนตายหมดเลยโอ้ยบอล
ได้ได้สวย
สวย
มากลับมากลับมากลับมา
ไม่เป็นไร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 ดีดีแล้วดีแล้ว
พี่บูมยิงปืนให้หน่อย
ลุกลุกไม่เล่นไม่กลับไม่ได้
หลังเข้าแล้วนะพี่บอลหลังเข้าแล้วนะ
พี่เห็นละ
คนเดียวไอ้บอลเอ้ย
ไอบอลบอลบอลรอรอรับไฟหน่อยเพื่อน
กูรับอยู่ไอสัตว์ เก็บธงโอชา
ล้มล้มโง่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 มันโง่
เดี๋ยวปั๊มให้เดี๋ยวเออ
บอสสวนเลยน้อง
ปืนสองตัวเลย
ปืนมาสองปืนมาสองปืนมาสองลำบากลำบากมันน่าจะได้
ไม่ลงชุดหลักลงชุดรองดีกว่าไอ้สัตว์
เออเป็นไรอ่ะไอ้เหี้ยมาเชนเป็นไรอ่ะ
ไม่เก็บมันยังไม่เก็บมันยังไม่เก็บมันยังไม่เก็บเอ้ามันเก็บ
แล้วมันเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
มันเก็บ
ตัวไหนวะ
ตัวไอ้นั่นน่ะตัวมาเชอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูโดนสามร้อยกูโดนสามร้อย
จอกรถ
ที่เกียจซ้อมไว้คือ คือผมอาจจะลงชุดหลักก็ได้ แต่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวจะบอกคือที่ผมไม่เลือกลงอ่ะ เพราะว่าถ้าน้องมันซ้อมกันเต็มที่อย่างเงี้ย แล้วผมไม่ซ้อมอ่ะ มันก็กระไรอยู่นึกภาพปะคือในเมื่อทุกคนขยันน่ะ มึงก็ต้องขยันกันให้ครบทุกคนน่ะ ผมไปเล่นทีมที่ไม่ซ้อมดีกว่า น้องๆมันกำลังตั้งใจซ้อมกันอยู่ ผมไปผมไปเล่นเล่นคอนเทนต์แกล้งน้องเฉย
ไปเอาไปเอาไปเอาบ้านตามที่ผมบอกไปเอาบ้านตามที่ผม
เออเออมึงฟังเออสวยบอลพูดงั้นถูกต้องแล้วเว้ยมึงให้เขาในเมื่อมึงให้เขาเป็นคนนำมึงต้องให้มึงต้องมึงต้องฟังเขาด้วยมึงต้องทำตามเขาด้วยถูกต้องแล้วบอลน้อง สุดยอดนี่ดิไม้บ้าสีธัญญา ไม้พิษสุนัขบ้าของพี่ มึงเก่งที่สุดแล้วเอาจริงๆแต่ชักเก่งกว่า อันนี้ต้องพูดตรงๆอ่ะไอ้ชักเก่งกว่าจริงๆตอนเนี้ย
ปืนหลุดไปปืนหลุดไปเดี๋ยวกูได้ตรงนี้ให้กลับบ้านกลับบ้าน
แต่จะให้เก่งสุด
ดีแล้วครับลุงแก่แล้ว
กูเดี๋ยวมีคนเล่นตรงนี้แหละกูดักไว้ก่อนเลย
ไม่ผมเป็นคนที่ซ้อมเฮียอะไรแล้วผมเบื่อเว้ย
แล้วออกไปไหนอะบอล
ซ้อมแล้วผมเบื่อ
ได้สิ
เล่นแล้วผมเบื่อ
ออกไปไหนเนี่ยอ๋อพอแล้วใช่ปะ
ปืนล้มปืนล้มเห็นไหม
เอ้ยเอ้ยมันเก็บอยู่เก็บแล้วมีตัวเก็บแล้วมีตัวเก็บแล้ว
ช่วยไปเป็นโค้ชได้
มันมีมันมีตัวเก็บแล้วนะมีตัวเก็บแล้วนะพูดแล้วนะ
หวยเอ้ยไม่ทันเนี่ย
เอข้างตายหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
บอลแล้วมันทำไมคำว่ามาสิบได้วะทั้งทั้งที่ทีมมึงอยู่กันทั้งทีมอ่ะมึงให้เขาเก็บได้สิบได้ยังไงอ่ะฮะกูไม่เข้าใจอ่ะไอ้เหี้ย
ตั้งแคมป์มาตั้งแคมป์ทีเอ
ต้องโง่ปะอันเนี้ยคือต้องพลาดเองปะต้องพลาดเองปะอยู่กันหกเจ็ดคนเขาเก็บธงได้สิบเฉยเลยกูงงจัดเลย
โอจามาดิ
ไอ้เหี้ยมึงให้แต้มเขาตามมาใช่
ก็ได้นะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายโอจา
ไม่ถ้าเราเก็บ เอ มันจะหายนะเออเก็บไปเลยเก็บไปเลยโน้ต
ไม่ไม่มันมัน
เดี๋ยวจะมีหน้ากาก เจ เค ขายนะครับ จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้ครับหน้ากาก เจ เค เป็นผ้ามั้งรู้สึกว่าเป็นผ้ามั้งครับ เขาจะเลิกใส่หน้ากากกันแล้วเราเพิ่งเอาออกมาขายครับ
อ่ะโอเคสิบสิบห้าต่อสิบได้วัดสิบสองสิบสองแน่อันนี้พี่บอกพี่พี่ไม่ไม่
ไม่รู้เท่าไหร่
นะ
ร้อยสองร้อยมั้ง
สิบสองสิบสองแน่
มีมีหลายสีครับ มีสีขาวมีของเด็กด้วย ของเด็กของเด็กจะไว้แจก
มันจะพลาดไง
แล้วก็มีสี
มันอาจจะแบบไอ้นี่ไงตัวแม่งบั๊กไง
ขาวอันนี้
จริงๆ
อันนี้สีขาว มีหลายสีแล้วก็มีสีชมพูด้วย ไว้สำหรับผู้หญิง
ฟันเพื่อนไปหนึ่งทีด้วยบอลนี่ฟันร้อยสับร้อยตายแล้วนะอันนี้วิญญาณมันตายแล้วที่เห็นนี่คือกายหยาบที่วิ่งอยู่เนี่ยที่วิ่งอยู่นี่คือกายหยาบนะไอ้เหี้ยเออโอเคโอเคตัวเดียวเนี่ยเสียยากันเองไปแล้วสักห้าขวดไอ้บอลเสียยาไปห้าขวดแค่ตัวเดียวเนี่ยตีกันเองอ่ะไอ้เหี้ยมึงโอ้ยกูหงุดหงิด
นี่นี่ของผู้หญิง
ไอ้เหี้ยเออเอาไปหมดยาหมดแล้ว
ของผู้หญิงของผู้หญิง
หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวยิงให้
เว้ยกูเหนื่อยกับมึงว่ะน้อง
ตาย
แล้วบอกสับร้อยมึงเปิดเพลงอันนี้เลยถึงพี่เจ้าชู้แต่พี่ดูแลหนูได้อ่ะไม่เปิดแล้วหรอ
ได้ประมาณร้อยสองร้อยครับร้อยสองร้อยสามร้อยอ่ะไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะร้อยสองร้อยครับมันเป็นผ้า
ไม่บอลอยู่แล้ว
สวยจัด
อยู่แล้วยาจะหมดนี่อยู่แล้วลำบากคนอื่นอีกคือจริงๆมันควรมียาอยู่สต็อกประมาณเก้าถึงสิบขวดอ่ะตอนเนี้ยแต่แม่งไปหมดกับคนคนเดียวฟันกันเองอ่ะไปหมดกับการฟันพลาดฟันกันเองอ่ะห้าขวดอ่ะหกขวดอ่ะไอ้เหี้ย
มันอยู่นะไปบัมหน่อยตามบัมหน่อย
กูปวดหัวกับมึงว่ะแต่มึงที่สองที่สองแน่น้องกูมั่นใจว่าน้องกูทำได้ไม้สีสัญญากูเอ้ยมาเชียร์สีสัญญาสีสัญญากู
มันวนมันวนมาทางหลังเออ่ะมันจะไปเข้าบีนี่
ฮัลโหลขับรถ
มันเข้าบีมึงก็ได้แค่สิบสามต่อสิบห้าแต่มึงอย่าปล่อยมันยังมีโอกาสทำได้มันยังมีโอกาสนำได้แต่มันมันถ้ามันตีบีน่ะมันแพ้แล้วมันต้องเอาเอมึงเท่านั้นเว้ยมันเอาบีไม่ได้
สวยโฟสวยสวยสวยไล่อีก
แต่มึงต้องไปเอาบีใช่ใช่
กล่องจะเป็นแบบนี้นะกล่องกล่องจะเป็นแบบนี้
มึง ต้องแบ่ง
นี่กล่องจะเป็น feel feel ประมาณนี้ฮะ
เขาตามแล้วสองที่บีเรา มึงแบ่งคนไปก็ได้
ล้มล้มเอาดิ
เวลาพอปะ
เอาไอ้เหี้ยกูยิงเพื่อน
เออ
ห่วยเอ้ย
เหี้ย
ทันนะเนี่ย แล้วปากฉลามให้โอชานาแกไปไหนอะเออเนี่ยแหละที่กูต้องการมึงไปเก็บอย่างนั้นถูกต้อง
ตายมาตายตัว
ถูกต้อง
ตายที่เออะตัวเก็บตรงตาย
ถูกต้องเว้ยถูกต้องบอลถูกต้องถูกต้องสุดยอดน้อง อันนี้สุดยอดจริง
ปืนจะตาย
ถูกต้องถูกต้อง
เอาไม้ดิตั้ม
ปืนจะตาย
เก่งจริงน้องเก่งจริง
มันจะเก็บปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ต้องปืน
โอ้
บอลตายนะบอล
ชอบเหลือเกินไอ้เฮียเนี่ยชอบมึงเป็นโรคเฮียอะไรวะชอบฟันกับไม้เนี่ยมึงเป็นโรคเฮียอะไรวะตั้งแต่ไอ้ไปแล้วไอ้เฮียแล้วบอกว่ามันเก่งจังเลยมันเป็นอย่างงี้จังเลยก็มึงเอาหัวไปหม่งอะมึงเป็นโรคอะไรถ้ามึงมึงมาย้อนดูเลยนะไอ้เฮียข้อผิดพลาดมึงเนี่ยมึงชอบเล่นหน้าไม้อะควายไม่ได้ไอ้เฮียมึงคิดว่าเป็นลูกฟุตบอลไงไอ้เฮียมึงหม่งเป็นซินดาลินซีดานเลยไอ้เฮีย
ไม่ทันแล้วลุกลุกปล่อยลุกอย่าฝืน
แล้วแล้ว
ลุกปล่อยไอ้ตัด
ไอโฟนมางัดแอร์ดรอปบ้านเราหน่อยโฟน
ปล่อยปล่อยเล่นต่อปล่อยเล่นต่อแต้มนำแล้ว
พี่ชากลับมาบี
กำลังไป
วันนี้มันตายเพราะมันเอาหัวหม่งไม้อะสามสี่รอบตั้งแต่เจอ เจ เค แล้ว
หน่วงมาได้นะฮัลโหล
มันน่าจะแก้วันพรุ่งนี้ ถ้ามันดูไปบอกมันด้วยนะ ให้มันแก้ตรงนี้ด้วยนะ อย่าเลิกเอาหัวหม่งไม้เลิกเลิกไฟกับไม้ตรงๆทันทีอีเหี้ย
พอทีเดียว
เข้าเลยปะ
แต่สังเกตนะ หลังจากที่ไอ้บอลเงียบไปเนี่ย สังเกตนะ ถ้าไอ้บอลเงียบไปเนี่ย มันมันไอ้ภูมิเป็นคนคุมเนี่ยมันคุมดีนะ มันคุมดีนะ เพราะว่ามันไม่มีใครพูดแทรกไม่มีใครบั่นทอนอะไรเลยนะ แต่ถ้าไอ้บอลถูกนะถ้าไอ้บอลคนพูดเนี่ยทำไมมันบั่นทอนกันเก่งจังวะ
พี่ชามันไปปะดูด้วย
ยังยังยัง
ใครมียา
เท่าไหร่อ่ะประมาณละพันหนึ่งอะฮะล้านหนึ่งอะฮะอันละล้าน
หนึ่งนาทีสี่สิบไม่น่าทัน
เป็นทองคำทั้งหมดครับหน้ากาก
ดูอยู่ดูอยู่ยิงได้
ไอบอลสบายไอบอลเก็บสบาย
เออ โดนยิงโดนยิงแล้วเออชอบร้องเออไอ้เหี้ยเนี่ยชอบร้องเออ
เก็บผ้าทำไม
โทษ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 
เออ
ตายว่ะภูมิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเวลาเวลาไม่ทันแล้ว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 ปล่อยไปปล่อยไปเก็บยังไงก็ไม่ทันมันเก็บทรงเหี้ยแล้วก็ไม่ทันเก็บห้าเก็บสามก็ไม่ทัน
อ่ะไอ้เหี้ยได้เดี๋ยวกูไปทำธงใหม่ธงซีเก็บปุ๊บชนะปั๊บเดี๋ยวกูไปทำปักตรงบ้านเขาเลยไอ้เหี้ยมึงแพ้แล้วเนี่ย
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
เย้ตบมือว่ะตบมือว่ะ
ของวัดไว้ใช่เหรอ
เออ
ได้ครับพี่
ฟันหลังพอ
ใจร้อนไงไม่รู้ใจร้อนอ่ะ
เออบางทีน้องชายขอบคุณมากที่ฟัง
พี่เจ้าชู้พี่ดูแลได้
ถูกต้องนี่แหละที่กูต้องอยากได้ยิน เออ เออ
กูมาเล่น
ถึงมีเจ้าชู้แต่พี่ดูแลหนูได้เนี่ย อะไรที่หนูอยากได้บอกมาพี่ซ้ายเปนี่มึงต้องอย่างนี้
เก็บไป
เอี้ย
ล้มอีก
นี่ไอ้บอสนี่ไอ้บอสไอ้บอสนิ่งขึ้นเยอะเลย พอมีไม่มีไอ้บอลเนี่ยไอ้บอสนิ่งขึ้นเยอะเลย
สวย
พอไอ้เฮียบอลไม่พูดหรือว่าเป็นเพราะไอ้เฮียบอลว่าทีมที่มันพังอย่างเงี้ย
สวยสวย
มันไม่เป็นหรอกไอ้บอลเป็นตัวยึดเหนี่ยวนะ
ถึกเล่นที่เพียบแล้วดูนี่เราดูแบบแต่ละคนดูดี
ไป
เย็ด
โอเคสิบสองสิบสองเว้ยวัน
เข้ม
เรื่อง fight ไดมอนด์เฮดมึงฟังดูปากครับ คนดูดูปากไดมอนด์เฮดไม่เป็นสองรองใคร แค่นั้นถ้า fight สิบสองสิบสองอ่ะ ไม่ไม่เป็นสองรองใครจริง ๆ มันมีธงมา มันมีนู่นนี่นั่นมา มันเลยทำให้ไดมอนด์เฮดอ่ะ เลยแบบไม่ค่อย balance ไง แต่ถ้าสิบสองสิบสอง JK JK จริง ๆ JK ก็ JK ไปเรียกมาเลย ยังไงก็แพ้ หมายถึงไดมอนด์เฮดอะยังไงก็แพ้ ไม่แต่แพ้แล้วรู้ว่าต้องทำไงต่อ นี่นี่แหละ สไตล์บางบอลมึงรอดูมาเชกู มาเชพิษสุนัขบ้ากูนี่มาแล้ว
อยู่ไหนวะ
มาเชตาบอด มาเชฉายาเยอะมาก มาเชตาบอด มาเชพิษสุนัขบ้า มาเชจิตเวชประเภทที่สอง
เวลาเวลาเราคิดอะไรเยอะมันจะแพ้เรา
ไม่ได้บอสบอสบอสอย่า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 บ้า
เข้าไป เอ้าทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวปืนยิงไกลๆให้นี่ไง
เออ เออ เออ
เอาดิมันล้มแล้วอ่ะมันล้มแล้วเปิดดิรออะไรอ่ะ
เออดิดิ
แล้วอ่ะเอาดิ
เอาดิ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 มึงดู มึงดู มึงรอดูเลย มึงรอดูเลย ไฟโคตรโคตรแข็ง
ตั้มมาเชคู่
นี่มาเชียร์คู่แล้วแผนมาแล้ว แผนมาแล้วมาเชียร์คู่ ดู น้องกูไม่เคยทำเสีย ไฟ เออ กูไม่ด่าไปดิเหี้ย
ฮัลโหลไม่มี
เหี้ยดิ
ได้ฟังกูชุบได้
มุ่งอีกแล้ว
ล้มเบลช้าโอ้โห
ไอ้กูตาย
โอ้โหทำเหี้ยอะไรกันล่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงโหอะไรมึงแหกขันหมากเหรอ มึงแหกขันหมากกันเหรอ มึงโอ้โหทำเหี้ยอะไรกัน
มันนำเราสี่นะ
ไอ้เหี้ย โดนนิดโดนหน่อยโห เดี๋ยวโห เดี๋ยวโห
เดี๋ยวกูตายเลยกูอยู่กลาง
เอ้ยไอ้เหี้ยมันสลับผิดฝั่งปะวะสัญเอ้ยมันวาง มันวางตะเอ้ย
โอ้โห
กู reverse ขึ้นมา
โอ้โห เต็มเลยอะ
โอเค
โอ้กูโดนสแปมไม่อยู่กูหา
โอเค
ไม่เจอบอสยิงได้ตัวเดียว
โอเค โอเค
ซอสอะไรเงี้ย
โอเค
โดนดิไฟเมื่อกี้
คือมันล้มก่อนแล้วด้วยโอ้
กูโดนลุมตายอ่ะ
กูยิงปืนมา
เตตาย
เออโอเค
เราเล่นกระจายกันเว้ยแต่มันอ่ะลุมเราทีละตัวทีละตัวตายไปเว้ย
อ่าโอเค
กูก็ตายเหมือนกัน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว รู้มาตอนสายไปอีกแล้ว มึงเป็น มึงเป็นเฮียอะไรชอบ ชอบรู้เฮียอะไรในตอนสายมาตลอดทำไมไม่รู้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเขาจะเข้า จะเข้ารวมพวกเนี้ย อย่างเงี้ยเขาเข้ารวมแบบลุมตัวเดียวทำไมไม่รู้แต่ตอนแรกไอ้เฮียเขาวางโลโก้ผิด ที่จริงแล้วเป็น Diamond Head อยู่ฝั่งซ้าย เขาวางโลโก้ผิด ไม่เป็นสองรองใครกูอวยมึงจนไม่รู้จะอวยอย่างไงแล้วเนี่ย ไอ้หมาจะตูด ไอ้เหี้ยแพ้มาได้อ่ะ
เอ้า กูเข้า จี ที อยู่เลยนะ
พูดเพราะเฉย
เฮียอะไรเฮียเฮียจูมึงพูดอะไรอ่ะ อะไรคือฮาร์ฟอะไรมึง
ฮาร์ฟเลยพี่เต๋
เป็นอะไรอ่ะ
แต่ว่าเฮดโนหนึ่งจริงเว้ยน้อง
ครับลุงเอามาละ
ไม่เสียใจที่มึงแบบ train ให้
ผมไม่ได้ train อะไรมันเลยผมมันเข้าเทียมมันไม่ได้
มึง ถ้าเทียบกันตอนเนี้ยไดมอนเฮดใช่ปะมึงแบบ
เออ
เอาขี้อ่ะเละๆอ่ะแล้วเอานิ้วจิ้มไปอย่างนั้นอ่ะ
มันอุตส่าห์กลับไปแล้วนะลุงไอ้เหี้ยเหลือสิบสองสิบสองแล้วว่ะไอ้เหี้ยคือเดี๋ยวไอ้อะโหอะโห
ไม่ ไอ้ไอ้ฟอร์มเก่งๆมันหายไปไหนหมดวะ
มันชอบโหมันชอบทะเลาะกันเองไม่รู้เป็นโรคที่อะไรกันไม่รู้ไอ้เหี้ยชอบทะเลาะกันเองชิบหายเลยอะชอบใส่กันเองอะกูเห็นมันชอบโห
กูรู้ละ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่